คุณผู้ชมครับแขกรับเชิญในวันนี้นะฮะที่เราเชิญมาพูดคุยกันเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นชีวิตที่คุณผู้ชมแบบน่าศึกษาเขามากๆในอดีตนะครับเป็นช่างเสริมสวยนะรายได้ก็ดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแต่ว่าเธอลำบากถึงขั้นไหนฮะถึงขั้นว่าโดนไล่นะฮะจากบ้านเช่าเนี่ย7 ครั้งนะครับคุณพ่อเธอครับ หนีไปบวช ลูกเธอฮะไม่มีที่นอนต้องไปอาศัยหอพักของเพื่อนเพื่อนอนนะฮะเธอทำตัวไม่รู้ถูกเลยเอายังไงดีชีวิตมันแย่เหลือเกินสุดท้ายไปเจอทางออกหนึ่งนะฮะปัจจุบันนี้มีชีวิตที่ดีมากหลายๆคนเรียกเธอว่าอาจารย์นะฮะผมเชิญมาคุยกันวันนี้อยากศึกษาชีวิตของเธออาจารย์แพตตี้นางฟ้าออนไลน์นั่งอยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่กอล์ฟสวัสดีค่ะคุณชมพู่คุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชีวิต สดชื่นสดใสเหมือนชุดที่ใส่มา
ใช่แล้วค่ะ
แต่ในอดีตอะ
อดีตเหมือนที่พี่กอล์ฟเล่าเลย
มันแย่นะที่ผมพูดไปเนี่ยมันแย่มากนะ
สุดๆเลย ตอนช่วงโควิดค่ะ
ค่ะ
เออ
หลายคนก็โดน
โอ้
ทุกคนหมดเลย แล้วก็ไปไม่ออกไปไม่เป็นเหมือนที่พี่กอล์ฟว่า
มันทำตัวไม่ถูกจริงเนาะ
ไม่ถูกจริง ๆ แล้วก็หลังพิงฝาคิดสั้น
อืม
โอ้
แล้ววันหนึ่งก็มาเจอโอกาส
ค่ะ
ครับ
คำว่าโอกาสนี้สำคัญที่สุดเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วเหมือนวันนี้แพตตี้มามอบโอกาสให้คุณผู้ชม
เออ
ใครอยากได้โอกาส อยากได้ชีวิตใหม่คล้ายๆกับแพตตี้ลองฟังเรื่องนี้ดู
เล่าจุดเริ่มต้นเลย
นะคะ เริ่มต้นเลยเนี่ยเป็นช่างเสริมสวยอยู่จังหวัดเชียงใหม่
ครับ
อาชีพก็ดีบ้างไม่ดีบ้างแล้วแต่
อืมอืม
ค่ะ
นะคะ จนมาเจอวิกฤตโควิดร้านทำผมถูกสั่งปิด
อืม เออใช่
วันนั้นแหละทำให้พ่อต้องหนีไปบวช
โอ้
อืม
ลูกต้องไปอาศัยหอเพื่อน ทุกอย่างพังสูญสิ้นหมดเลยหนี้ก็มีเราเป็นคนสู้ชีวิตไงเราหาเช้ากินค่ำไม่มีตังค์อะแต่มีหนี้เอาไงดีชีวิต
อืม ครับ เออ
โอ้โห เกือบจะฆ่าตัวตายละ
อุ๊ย
คือมันไม่เจอทางออกแล้วใช่ไหมี
ใช่ ไม่ม
คือขนาดลูกเราเองอ่ะเรายังดูแลไว้ไม่ได้อ่ะ
ใช่ไปหมดแล้ว ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยแล้วเราอายุ
โอ้
47 แล้วตอนนั้นน่ะ
จะไปหางานประจำอะไร
จะไปทำมาหากินอะไร
เออ
เออ
ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
แต่วันนั้นเรามันคนเครียด
ครับ
เหงาเหงา
อืม
นั่งเล่นมือถือ
อืม
เฮ้ยมันมีเพจใน Facebook
อืม
เคยเล่นไหมคะ
อืมอืม
เคยเล่นไหมคุณผู้ชม
เล่นเนี่ยเล่นทุกคนแหละ
ทุกคน
ทุกคน
ทุกคนมีมือถือ
เล่น
ใช่ เขาบอกว่าเดี๋ยวจะสอนสร้างหน้าร้านออนไลน์ ขายของออนไลน์
ค่ะ
ขายของออนไลน์คืออะไร
เออเออ
ไม่รู้จักช่างทำผมทำไม่เป็น ไม่รู้จักก็เลยสมัครไปเรียน วันนั้นไปตั้งใจอยากจะเปิดร้านทำผมบนออนไลน์ แต่เฮ้ยพอไปนั่งเรียนเฮ้ยไม่ใช่ละ
เออ
มันมีสินค้ามากมายที่คนบนออนไลน์เขาซื้อ
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็เลยไปเรียน คอร์สนี้เป็นคอร์สแบบการกุศลด้วยนะ
อ๋อเหรอ
ใช่ วันนั้นเขาสอน 99,800 แต่เขาบอกว่า
อือฮึ
100 คนแรกเอาไปเลย 98 บาทอุ้ย
โอ
รีบ้โทรรีบติดต่อเลยค่ะวันนั้น
มาเป็นอีกหนึ่งโอกาสของเรานะ
อีกหนึ่งโอกาสมันเป็นสุดท้ายแล้วนะคะ
เออเออเออ
แต่พอเขาบอกว่า เอ้ย ถ้าเกิดโทรมาทันนะ ให้เรียนฟรี เอ้ย ฟรีอีก
โอ้
ก็เลยตัดสินใจโทรเข้าไปแล้วก็
ค่ะ
ครับ
เลยมีวันนี้ค่ะ
อื
อื
ม
เขาสอนง่าย
ม
ๆ มาก ๆ เลยนะคะ อยากรู้ไหมเขาสอนอะไร
อะไรบ้างคะ
เออ
สอนเปิดหน้าร้านออนไลน์ค่ะ
ครับ
ถ้าคุณผู้ชมตอนนี้มีของอยู่มีสินค้ามีบริการ
เออเออ
เอามาขายบนโลกออนไลน์ ไม่ต้องเช่าร้าน ไม่ต้องจ้างลูกจ้าง ไม่ต้องทำบัญชี เดี๋ยวคนสั่งซื้อเอง
เออ
คลิกส่งให้เองเลยนะคะใช่สอนทำการโฆษณา
โอ้ยดี ครับ
สมมุติเรามีสินค้าแล้ว
ค่ะ
เราจะต้องยิง ad ออกไปให้มันตรงกลุ่มอะ
ให้มันเจอลูกค้า
ใช่ไม่ใช่ไปยิงหาใครก็ไม่รู้ที่ไม่ซื้อของเรา
อืม อ่าอ่า
ใช่ไหมต้องยิงตรงเลย
ครับ
สมมุติเราจะขายน้ำยาปลูกผม ต้องยิงหาคนมีผมนะ
เออ อ่ะถูกต้อง
อืม
คนไม่มีผมไม่ต้องมีต้องยิงหาคนไม่มีผมนะ
เออใช่
นะคะ แล้วก็วิชาที่ 3 จะแบไต๋แม่ค้าออนไลน์เลย ว่าเราทำอาชีพแม่ค้าออนไลน์เนี่ยมันต้องทำยังไงบ้าง มีวิธีคิดมีวิธีการยังไงบ้าง
ค่ะ
ถึงประสบความสำเร็จพลิกชีวิตได้มีกำไรเยอะๆนะคะ
ครับ อืม
อืม
ส่วนวิชาที่ 4 ค่ะ มันจะเป็นวิชาของการตลาด0 บาท
อืม
เรื่องของ IG เล่น IG ใช่ไหมคะ
ครับผม
เล่นค่ะ
IG สำคัญมากเรื่องรูปภาพ
ใช่ เออ
ถ้าเราแค่แต่งรูปเก่งถ่ายรูปเป็นค่ะ ขายได้
สอนให้ทำได้ด้วย
อืม
สอนให้ทำได้ด้วย
ไม่ต้องไปจ้างเขา
ค่ะ
ไม่ต้องจ้างเปิดช่อง
โอ้
IG ค่ะ สอนแต่งรูปด้วยและที่สำคัญตอนนี้ฮิตมาก
โอ้
พี่ก๊อฟน้องชมพู่
TikTok
TikTok
เออ
TikTok คุณผู้ชมอยากเล่น TikTok เป็นไม่มีสินค้าก็ขายของได้
ไม่ต้องไปเต้นนะ
ไม่ต้องไปเต้นก็ดังได้ถูกต้องค่ะ TikTok สอนอะไร
ขายของหาเงินดีกว่า เออ
ค่ะ
สอนตั้งแต่เปิดหน้าร้านเลย
โอ้
เปิดติดตะกร้า ไม่ต้องมีของนะเดี๋ยวนี้ แต่เมื่อก่อนเราต้องมีของนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ไม่ต้องมีแล้วไปหยิบตะกร้า สมมติพี่ก๊อฟขายของอยู่ไปเอาของพี่ก๊อฟมาขาย
อืม อืม
กินค่านายหน้า
อ๋อเหรอ
แต่ต้องรู้ว่าทำยังไง
อืม
แล้วก็ไม่ใช่ว่าเรียนกับใครก็ได้นะคะ
เออ
ต้องเรียนกับมืออาชีพ
เออ
ตัวจริงเสียงจริง เพราะว่าทำกำไรมามหาศาลมากมายแล้ว
ค่ะ
ครับ
อยากเรียนนะคะ เอาเบอร์โทรเลยดีไหม
ได้เลยค่ะ
อ่า ได้สิได้สิกำลังฟังเพลินๆเลย
ดีเลย
คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวตอนนี้หยิบมือถือขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็ช่วยสแกนหน้าจอหรือกดเบอร์โทรศัพท์มาค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0622239429 และก็ใครที่มีไลน์นะคะ add ไลน์ตอนนี้สแกนหน้าจอถ่ายรูปไว้นะคะ แล้วก็ส่งสติกเกอร์พร้อมชื่อเบอร์โทรไลน์มาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
คุณจะได้สิทธิ์จากราคา 9,800 บาทนะคะ เหลือ 98 บาท แต่พิเศษวันนี้เรา
อืม
comeback มาแซ่บทูเดย์อีกรอบ
ฮะ
ค่ะ
เอาไปเลยค่ะ 100 ท่านแรกฟรีว้าวใช่แล้ว
เฮ้ยเหรอ คือสิ่งที่คุณเคยได้มาคุณอยากจะมอบต่อไป
แจกเลย ถูกต้องเลยพี่ก๊อฟพูดถูกค่ะ
เอ้ยดีจังเลย ครับ
คือเคยได้โอกาสยังไงให้แบบนั้นเลย
ค่ะ
และแพตตี้ก็อยากจะเห็นนะคะ
เออ
คนรุ่นใหม่ คนรวย คนไทยรวยเป็นเรื่องที่ดี
ครับ
รวยเยอะๆเป็นเรื่องที่ดีนะคะ
อืม
หยิบมือถือขึ้นมาก่อนรู้สึกตอนนี้มีคุณผู้ชมเริ่มสแกนเริ่มโทรกันเข้ามาแล้ว
ครับผม
นะคะ100 คนแรกเท่านั้นนะคะ ในราคา0 บาท
โอ
ครับ
ค่ะและเรายังแถมอีกนะ
้ ค่ะ
แถมอะไร
เรามีคู่มือการยิง ad การทำโฆษณา
โอ้
ฟรี
อ้อ
ยิงยังไงให้โฆษณาไปเจอคนที่น่าจะซื้อสินค้าคุณ
ใช่ หนังสือ ถูกต้อง ถูกต้อง
โอ้ดี
หนังสือเป็นเล่มๆ ให้ฟรีเลยค่ะ พิมพ์สีสี
โอ้เหรอ
ฟรีเลย แล้วก็ล่าสุดเลยค่ะ
ค่ะ
แจกหนังสือ TikTok ด้วย
โอ้เหรอ
อุ้ย
ใช่
มีเพิ่มอีก
สมัครนะคะ
ปกตินี่ราคาเท่าไหร่คะ
วันนี้มีติดมาไหม
ปกติราคาเท่าไหร่นะหนังสือผู้เคยได้
ปกติราคา
600กว่าบาทป่ะ
690 บาท
หูเหรอ
เออ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่
แจก 2 เล่มเลย
เออ
1,380 ไม่ต้องจ่ายค่ะวันนี้100 สายแรกเท่านั้นนะคะ
ครับ
0 บาทรีบนะคะแคปหน้าจอนะคะ QR code ขึ้นแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะอยากได้รับโอกาสดีๆแบบนี้พลิกชีวิตเปลี่ยนชีวิตแบบนี้นะคะสแกนหน้าจอมา
เออ
LINE แอดมาที่ @ajp98 ค่ะเบอร์โทรศัพท์
ครับ
062-223-9429 ค่ะ
เล่าให้เราฟังหน่อยหลังจากที่คุณเริ่มแบบว่าเรามีความรู้ละเรา expert ละทุกคนเรียกเราว่าอาจารย์พอไปสอนคนอื่นแล้วเนี่ยเห็นเขาแบบประสบความสำเร็จรู้สึกยังไง
ค่ะ ใช่ อิ่มใจ
เออ
อยากเห็นคุณผู้ชมเป็นแบบลูกศิษย์
ยกตัวอย่างลูกศิษย์สักคนได้ไหมที่เราภูมิใจ
ได้เลยค่ะ วันนี้ลูกศิษย์ก็มาด้วยนะ
นะ
เป็นอดีตอาจารย์
ครับ
สอนช่างเสริมสวยเราเป็นช่างเสริมสวยเขาเป็นอาจารย์สอนช่างเสริมสวยทุกวันนี้กำไรเดือนละหลายแสน
อ๋อ ครับ
โอ
โอ้โห
ก็ทำสองธุรกิจเลยร้านเสริมสวยด้วยทำอาชีพขายของออนไลน์ด้วย
้ ค่ะ
อ๋อไม่ต้องไปทิ้งอาชีพเก่า
ไม่ต้องทิ้งนะคะมีข้าราชการ
เออ ครับ
ครูพยาบาลเดี๋ยวนี้คุณหมอมาเรียนเยอะค่ะ
เออ
คุณหมออัยการล่าสุดเนี่ยอัยการค่ะหลายคนบอกว่าเฮ้ยเรียนออนไลน์คอร์สออนไลน์เนี่ยมันหลอกลวงหรือเปล่าอัยการโทรเลยค่ะคุณเนี่ยถูกต้องตาม
อืม
อ่า
กฎหมายทุกอย่างนะคะอัยการก็มาเรียนทหารตำรวจมาหมดนะคะเจ้าของธุรกิจอาชีพธุรกิจมาหมดและโดยเฉพาะนะคะเวลาที่คุณผู้ชมมาเรียนแล้วไม่มีสินค้า
อืม
ครับ
อยากจะมีสินค้าขายไม่รู้จะขายอะไร
ค่ะ
มีสินค้าให้ด้วย
โอ้
โอ้มีแนะนำให้ด้วย
โห
ครบวงจรเลย
เลิศมากใช
one stop service
ใช่และที่สำคัญพี่ก๊อฟน้องผู้เรามีพรีเซนเตอร์เบอร์หนึ่งระดับของเมืองไทยเลย
่ ค่ะ ก็เห็นบิลบอร์ดเรียงเลย
เออ
ใครไหนบอกสิ
บอยปกรณ์โดม
ใช่
เออ
ปกรณ์ลำ
ใช่
เออ
คุณกันกันตถาวร
เออ
ใช่
นี่ไม่ค่อยได้เสพโซเชียลนะ
เวีย
เวียแล้วล่าสุดน้อง
เวีย มินพีชยา
มีมาอีกก๊อฟเบญจพล
ไอ้ยาถูกต้อง
เอ้ยแล้วก็ชมพู่ก่อนบ่ายแย่
จองไว้ก่อนเซ็นสัญญาเลยไหม
จำไว้ก่อน นะคะอ่ะโทรเลยค่ะบอกคุณผู้ชมโทรเลยค่ะ
เอาขอโปรทีนึงเวลาจะหมดแล้วคุณ
เอาขอโปรนะคะโปรโมชั่นนะคะ100สายแรกฟรีค่ะนะคะได้หนังสือยิง ad ไปนะคะได้หนังสือ TikTok ค่ะแล้วก็ได้เรียนกับตัวจริงแบบนี้อยากจะพลิกชีวิตอยากจะเปลี่ยนชีวิตค่ะโทรศัพท์มาที่ 062-223-9429 หรือ LINE แอดมาที่ @ajp98 ตอนนี้นะคะหลั่งไหลมาหลายสายมากๆเลยนะคะเดี๋ยวอาจารย์เพชรตี้จะออกไปรับสายเองเลยนะคะตอนนี้แคปหน้าจอไว้ก่อนส่งสติกเกอร์มา1ดวงด้วยนะคะแล้วก็บอกว่า
ครับ
ดูจากรายการแซ่บ Today
ค่ะ
ครับผม
นะคะ
นะคะอาจารย์ขาไหนอัปเดตหน่อยสิผลลัพธ์จากสิ่งที่เราทำไปด้วยเรียนรู้ไปด้วยเนี่ยตอนนี้ชีวิตเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ จากโดนไล่ออกจากบ้านเช่า7หลัง7ครั้งทุกวันนี้
เออ ครับ
มีบ้านเป็นของตัวเอง
ดี
ซื้อที่ดินที่เชียงใหม่2ไร่แล้วปลูกบ้านเองเชิญคุณพ่อที่หนีไปบวชเนี่ย
ว้าว อ๋อนี่เหรอที่ภาพเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วนี่คุณพ่อนะคะแต่ก่อนเป็นคุณหลวงพ่อ
โอ้ ค่ะ
ตอนนี้ท่านก็สึกมาแล้วค่ะก็มาอยู่บ้านนะคะก็ได้ใช้เงินเดือนละแสนเดือนละแสนของลูกสาวเรียบร้อยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ลูกชายที่ไปอาศัยหอเพื่อนอยู่
ครับ
ที่จะไม่เรียนหนังสือแล้ว
เออ
เรียนจบเป็นสถาปัตย์แล้วเรียบร้อยสถาปนิกหนุ่มแล้วนะคะเรียบร้อยแล้ว
โอ้ดีใจด้วย ดีใจด้วยเอาคุณผู้ชมโทรไปเลยนะฮะ062ฮะ223 9429
นะคะหรือว่า
นะโอกาสดีๆรอ
นะคะ
Line แอด
คุณอยู่
ก็ได้นะ @AJP นะคะ AJP
AJP 98 ค่ะ
98 นะคะอ่ะขอเคล็ดลับความสำเร็จทิ้งท้ายสั้นๆ ถ้าใครยังไม่กล้าที่จะลุกขึ้นมาลองอะค่ะ
ได้เลยค่ะ อย่าดูถูกตัวเอง
ครับ
อืม
สำคัญที่สุดเลย วันนั้นถ้าแพตตี้ดูถูกตัวเอง แล้วคิดว่าฉันมันเป็นแค่ช่างเสริมสวย
อืม
แก่ๆแล้วด้วยนะอายุ 47
ยังไม่แก่ชีวิตเพิ่งเริ่ม
นะ ถ้าดูถูกตัวเองนะ จะไม่มีวันนี้เลยคุณผู้ชมคะวันนี้ที่ใครกำลังต้องการอาชีพใหม่ชีวิตใหม่
ครับ
ทำเพื่อพ่อเราเพื่อแม่เราเพื่อลูกเรา คลาสออนไลน์คลาสนี้ตอบโจทย์เป็นคลาสพลิกชีวิตค่ะ อย่าดูถูกตัวเอง ทุกคนมีคุณค่าหมด แล้วมาเป็นเพชรเม็ดใหม่ให้แพตตี้เจียระไนกันค่ะ เจอกันที่ความสำเร็จค่ะทุกคนค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์แพตตี้ขอบคุณ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมค่ะรายการยังไม่จบนะจ๊ะช่วงหน้ายังมีสิ่งดีๆรออยู่เป็นอะไรเดี๋ยวกลับมาค่ะ